ยังไง เอ้ย เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับบอกเลยว่าผมมาอยู่กับเกมเกมใหม่เว้ยซึ่งเกมนี้เนี่ยผมอยากจะชวนทุกคนมาเล่นด้วยจริงๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วผมจะพาทุกคนไปเล่นแล้วกันนะครับก็คือเกมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบ Tower Defense พวกการ์ดเกมสไตล์อนิเมะนะครับทุกคนแล้วก็จะมีการผสมของการปกป้องหอคอยอะไรประมาณนี้คือเราจะมีฮีโร่เว้ยแล้วก็เราจะมาตั้งในจุดต่างๆแล้วก็คอยปกป้องหอคอยนะครับตอนนี้คือทุกคนยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็ในอย่างที่สองนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือรูปแบบคือมันเสมือนจริงแล้วมันสวยมากๆครับคือดูสิทุกคนการออกแบบตัวละครเนี่ยน่ารักแนวอนิเมะสดใสกุ้งกิ้งทุกคนก็รู้ว่าผมชอบแบบอย่างเงี้ยชอบสาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับโคตรน่ารักเลยนะนี่คือหนึ่งส่วนที่ผมอยากจะเล่นเกมนี้ครับทุกคนเกมนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีการสุ่มกาชาด้วยอะทุกคนคือตัวละครพวกนี้นะครับก็จะได้มาจากการสุ่มกาชาซึ่งเกมนี้ครับก็จะมีถึงระดับ S S S R เลยด้วยกันนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมดองใบสุ่มไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสุ่มได้พวกแบบ S S R หรือว่า S S S R เนี่ยนะครับคือมันจะเป็นการสะสมแบบพวก Hero Legend นะทุกคนเออคือพวกนี้เนี่ยแม่งจะเก่งมากดูสิทุกคนตอนนี้ผมยังไม่มีเลยแต่ว่าผมดองการ์ดสุ่มไว้ผมก็หวังว่ามันจะมีก็แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของไอเนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกแบบนะครับภารกิจที่ให้เราเข้ามาทำประจำวันแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราเดินตามเนื้อเรื่องไปนะครับทุกคนแล้วพวกระบบอารีโน arena ระบบ item shop ระบบสุ่มระบบ guild war มีหมดครับทุกคนระบบหลากหลายคือมันกว้างไงมันน่าสนใจนะครับผมก็เลยมาลองเล่นดูแล้วแบบเออพอเล่นแล้วแม่งชอบจริงก็คือก่อนจะไปสุ่มกาชานะเว้ยทุกคนผมอยากจะพาทุกคนมาดูก่อนครับผมอยากจะพาทุกคนมาดูว่าทำไมเกมนี้มันจึงต้องสุ่มกาชาเนี่ยทุกคนผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนี่คือด่านที่ผมเล่นผ่านไปแต่ว่าคือมันยังไม่ได้สามดาวเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันยังไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับผมพาเข้าไปดูก่อนนะครับทุกคนเนี่ยนะตอนนี้นะครับนี่คือฮีโร่ที่ผมมีนะครับก็มันอารมณ์ประมาณว่าคือ monster พวก monster มันจะเดินผ่านมาอย่างเงี้ยครับทุกคนคือเราก็จะตั้งฮีโร่ไว้นะครับเพื่อดัก monster ซึ่งตัวละครของผมณตอนนี้นะครับก็จะมีแบบธนูนะครับสายธนูสายดาบที่มันตีแรงนะครับผมก็เลยเอาธนูตัวเนี้ยอ่ะตัวเนี้ยคือตัวที่ตีแรงที่สุดของผมครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ลองมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็เลยแบบวางแผนประมาณว่าให้ไอ้พวกนี้เนี่ยทำให้เลือดลดน้อยสุดหรือว่าอาจจะฆ่าได้ก็แล้วแต่แหละแต่ว่าคือจุดเนี้ยจุดตรงนี้ครับมันจะเป็นจุดที่ monster มารวมกันเยอะที่สุดผมก็เลยวางตัวที่ตีแรงที่สุดไว้ตรงนี้ครับทุกคนเออพอผมเล่นเสร็จตานี้นะทุกคนจะรู้เลยว่าทำไมผมถึงจะต้องไปสุ่มกาชาครับทุกคนอ่ะผมจะเริ่มปล่อยมาเลยปล่อย monster ครับเริ่มสตาร์ทเข้ามาก็คืออันเนี้ยคือเราจะมี skill ช่วยฮีโร่ของเราด้วยนะครับทุกคนคือ skill เนี้ยมันจะทำให้ monster เดินช้าลงนะแล้วก็ไอ้ skill พวกนี้คือมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าเราอัพตัวละครนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู skill นี้ครับคือมันจะทำให้แบบฮีโร่ผมประมาณว่ามันมันคลั่งเนี่ยแล้วมันจะตีเร็วขึ้นครับเนี่ยมันจะตีเร็วขึ้นนะดูดิทุกคนแล้วก็นี่ครับ skill นี้จะเป็น skill ที่เนี่ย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 ไอ้พวกนี้คือมันวิ่งไวไงผมต้องทำให้มันเนี่ยครับมันโดนเตื่อยมันโดนเตื่อยมันวิ่งช้าลงเชี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นปะมันรอดไปได้ตัวหนึ่งไงผมก็เลยยังอยู่สองดาวอยู่นะทุกคนผมไม่ผ่านสักทีครับคือผ่านแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ขึ้นสามดาวสักทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มกาชากันซึ่งผมเนี่ยดองใบสุ่มกาชามานานแล้วนะครับผมอยากสุ่มมานานแล้วแต่ว่าผมรอทำคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับแบบรอให้เก็บให้เยอะพอสมควรอ่ะเอออ่ะในส่วนของการสุ่มกาชาเราก็มาตรงนี้ครับคือมันก็จะมีสองที่เว้ยผมจะเรียกมันว่าใบทองแล้วกันเออส่วนตัวเลยส่วนตัวผมเรียกมันว่าใบทองแล้วก็ใบม่วงแล้วกันซึ่งไอตัวใบทองของผมเนี่ยนะครับทุกคนคือมันจะมีโอกาสสุ่มได้ตัวละคร เอส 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 อาร์ ครับเนี่ยครับเรามาดูตัวละครครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเนี่ย เอส เอส อาร์ ก็มีเยอะพอสมควรนะแล้วก็ เอส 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 อาร์ ครับมีอยู่แปดตัวซึ่งผมอยากได้ตัวใดก็ได้อะตอนเนี้ยตัวไหนก็ได้ที่เป็น เอส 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 อาร์ นะครับคือถ้าเรามีสักตัวหนึ่งนะผมเชื่อว่าผมสามารถผ่านแบบสามดาวได้ไปอีกหลายด่านเลยครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบใบครับทุกคนใบสุ่มของผมมีอยู่สี่สิบใบซึ่งผมจะเปิดทีละสิบใบครับทุกคนโอเคครับสิบใบแรกครับทุกคนขอ เอส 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 อาร์ สักหนึ่งตัวคือคือสุดๆแหละคือดีใจสุดๆแหละแล้วก็ เอส เอส อาร์ ก็ได้มาปึ๊บฮึบยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอส เอส อาร์ ว่ะทุกคนเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้แรงตัวนี้ตีแรงครับเป็นตัวที่ตีแรงมากครับตัวนี้เดี๋ยวกดต่อกดต่อจะมีอะไรมาอีกหรือเปล่าครับทุกคนไปฮึบฮึบฮึบโอ้โหถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคครับคือแบบถึง เอส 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 อาร์ ยังไม่มาแต่ เอส เอส อาร์ มาเนี่ยคือใช้ได้แล้วสำหรับผมตอนนี้ใช้ได้นะครับรอบที่สองครับมาอีกสิบใบไปโอ้โห เอส อาร์ เชี่ย เอส อาร์ มาไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าขอหน่อยปึ๊บโอ้โหมาแค่ตัวเดียวครับทุกคน เอส อาร์ มาแค่ตัวเดียวซึ่งตัว R ตอนนี้เนี่ยผมไม่ต้องการมันเลยไงผมไม่ต้องการตัว R แล้วตอนนี้คือต้องการ เอส เอส อาร์ กับ เอส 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 อาร์ เท่านั้นเปิดทีเผลอ
Run.
เปิดทีพอโอ้โห เอส เอส อาร์ มาอีกแล้ว เอส เอส อาร์ มาอีกแล้วนี่คือคือถ้าทีมผมมีแต่ เอส เอส อาร์ เนี่ยจำเลยมา กดอีกครั้งหนึ่งแม่งจะมาอีกหรือเปล่าครับฮึบโอ้โห มาแค่ตัวเดียวครับ รอบนี้มาแค่ตัวเดียว โอเคครับทุกคน สิบ ใบสุดท้ายครับ สิบ ใบสุดท้ายกับการสุ่มของเรานะครับ สวดยังไงดีวะ ผมจะใช้มือซ้ายเปิด มือซ้ายมหาเทพของผมเอง จุ๊บไปทีหนึ่ง แล้วก็ S S S R ปึ๊บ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  โอ้โห เอส อาร์ ว่ะ นี่มันตัวเดียวกันหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ใช่ป่ะ มันมีงูเหมือนกันนะ มีงูออกมานะครับ อ่ะโอเค เผื่อมาอีก เผื่อมาอีก คลิกไปดูครับ ฮึบ โอ้โห สี่สิบ ใบเชี่ย เก็บมาตั้งนานครับ สี่สิบ ใบได้ เอส เอส อาร์ มาสองตัวก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ โอเค ถึงวันนี้จะไม่ได้ เอส เอส อาร์ แต่เราไปดูกันว่าเมื่อผมได้ เอส เอส อาร์ เพิ่มเข้ามาสองตัวในทีมเนี่ย ทีมเราจะสามารถผ่านแบบสามดาวได้หรือเปล่าครับทุกคนมาดูกัน คือเชื่อแบบผมเนี่ยสุ่มไม่ได้เลยทุกคน ผมไม่ได้ เอส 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 อาร์ เลย ตอนเนี้ยผมอยากจะรู้จริงๆว่ามีเพื่อนๆเนี่ยเปิดได้หรือเปล่า เอาจริงๆคือใครที่โหลดมาเล่นแล้วอ่ะ มาเปิดแล้ว ผมอยากรู้ว่าดวงผมอ่ะมันซวยคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่ได้ เอส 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 อาร์ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่โหลดมาแล้วนะครับทุกคนแล้วมาสุ่มนะครับแล้วได้ เอส เอส อาร์ หรือได้ตัวอะไรเนี่ยลองมาคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยว่าเอ๊ะผมดวงไม่ดีคนเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยนะว่าจะโหลดได้ที่ไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนไปโหลดมาเล่นเป็นเพื่อนผมแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้คือต้องการเพื่อนมากนะครับคือเราไปปั้นก่อนครับไปปั้นตัวละครก่อนนะตอนนี้ผมสามารถเลือกได้หกตัวเว้ยแล้วผมก็จะเอาตัวพวก เอส เอส อาร์ ลงก่อนนะครับ เราก็จะมาอัพตัวละครครับ ตอนนี้คืออัพให้สุดเลย ไอ้พวกตัว เอส อาร์ นี่คือดี แล้วก็ผมจะอัพไม่ให้สุดนะครับ มาครับทุกคน ตอนนี้ผมพร้อมที่จะกลับมาแก้แค้นมันแล้วครับทุกคน มา เมื่อกี้นะครับ ก่อนที่เรายังไม่ได้ตัว เอส เอส อาร์ นะครับ เราสามารถทำได้แค่สองดาวเว้ยซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาผ่านสี่ด่านนี้แบบสามดาวรวดให้ได้มาว่าผมจะทำได้หรือเปล่าครับทุกคนวันนี้ไปอ่ะตอนนี้คือเราต้องวางแผนกลยุทธ์ใหม่เว้ยซึ่งตัวที่ตีแรงที่สุดนะครับของผมเป็นตัวสายธนูนะครับสายยิงไกลนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับสายนักเวทนะนักเวทเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับ แล้วก็อ่ะตัวนี้น่าจะสายดาบนักดาบเนี่ยคือจะตีแรงอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะผมวางอย่างนี้แล้วกันทุกคนผมคิดว่าน่าจะโอเคครับคือไม่น่ารอดอ่ะคือ เอส เอส อาร์ สองตัวยืนนี่คือคุมหมดแหละเราก็กดเริ่มไปเลยนะครับเพื่อเราพร้อมนะครับทุกคนมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับแผนใหม่เห็นไหมทุกคน คือแบบตีเข้าทีละ สามพัน เนี่ยดูดิ เอส เอส อาร์ ผมอ่ะคือตีทีเดียวตายอ่ะเทียบกับตัวนี้ดูดิ นะตัว เอส อาร์ เนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้อัพเธอเยอะด้วยแหละนะครับแล้วก็มันเป็นตัว เอส อาร์ ด้วยเนี่ยดูตัวที่มันเคยแรงที่สุดของผมคือมันตีเข้าแค่เก้าร้อยอ่ะซึ่งตัวนี้มันตีเข้า สามพัน อ่ะคือตีทีเดียวจบอ่ะแล้วก็ตัวที่ตีแรงที่สุดในทีมผมมันยังไม่ได้โจมตีเลยทุกคนดูดิ
Wow.
เนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมทุกคนผ่านสามดาวแบบชิวๆนะครับด่านที่สองมา ไปต่อไปต่อ อ่ะระดับที่สองของด่านนี้ครับทุกคนมาก็ผมวางแผนเดิมแล้วกันเพราะว่าแผนเดิมมันดีอยู่แล้วครับผมจะไม่เปลี่ยนมา เป็นไงไอ้เต้าเห็ดอันนี้คือแบบ <laughs> คือแบบทักทายไงเป็นตัวที่แบบเอาไว้ทักทายนะครับทุกคนซึ่งอ่าตัว เอส อาร์ ผมแล้วมันเป็นตัวที่ตีไกลด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ตีทั้งตีไกลด้วยแล้วก็ตีแรงด้วยครับสุดจริงครับตัวเนี้ย คือยังไม่ได้ขยับเลยอะทุกคนเห็นไหมยังไม่ถึงไหนเลยครับตายแล้ว ถ้าเทียบกับทีมเก่าของผมเนี่ยคือคนละโลกเลยพอเราเปิดได้เห็นไหมพอเราเปิดได้ตัวดีๆเนี่ย ทีมเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมผ่านแบบสามดาวชิวๆอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะทุกคน โอเคครับในระดับที่สามระดับต่อไปมาศึกล้างแค้นต้องเอาสามดาวมาให้ได้เลยฮึบ ก็ทีมเดิมครับไม่ต้องปรับเปลี่ยนเพราะว่าแข็งแกร่งอยู่แล้วทีมเราอ่ะ คือเนี่ยทีมนี้คือตั้งแต่ใช้ทีมนี้มาผมยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยพวกนี้เลยนะทุกคนคือปล่อยไปเลยอ่ะ แล้วก็ไอตัวช่วยพวกนี้ครับมันจะมีอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นโซแล้วกันเป็นวิญญาณนะเป็นเหมือนวิญญาณนะ คือมันใช้ทีละสิบไงซึ่งผมยังไม่ต้องใช้ครับเพราะว่าตัวผมมันโหดไงล่ะทุกคนเนี่ยยังไม่ถึงตัวสุดท้ายสักทีอ่ะเออขอตัวให้มันหลุดมาถึงตัวสุดท้ายเลยได้ป่ะเพื่อน มีอะไรที่โหดๆกว่านี้ป่ะ <laughs> ในด่านนี้นะแต่ว่าความจริงมันก็มีครับคือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องการแน่นอนตัว เอส อาร์ ตัวที่เก่งๆแข็งๆอ่ะเราต้องการแน่นอนครับเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้คือตีไกลมากครับ ตีตายตั้งแต่ยังไม่ถึงตัวนางเลยครับทุกคนโอเคครับในอันดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นระดับของบอสนะครับเป็นด่านของบอสนะครับทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้เราจะจัดการได้หรือเปล่านะครับ ผมก็บอกเลยนะว่าตอนนี้ผมมี เอส เอส อาร์ สองตัวนี้แม่งชิล นะครับการตีบอสเนี่ยมันเป็นเรื่องชิลสำหรับเรานะครับทุกคน มา อือ ตีไปลูกพ่อแรงๆไปลูกพ่อแรงๆไปลูกพ่อ หกพันยังไงล่ะตัวละหกพันแจกทีเดียวอ่ะตีทีเดียวจบ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องยืดเยื้อนะครับมา โอ้โหนวดนวดนวดอันนี้คือเป็นน่าจะเป็น ulti ของฮีโร่นะ ulti ของฮีโร่เองครับ เนี่ยไม่จำเป็นเลยอ่ะบอสปล่อยมาคือชิวๆอ่ะ ทีมเรามันแข็งแกร่งอยู่แล้วอ่ะครับน้องๆเออ ยังไงบอสอ่ะเรา stun บอสไว้หน่อยนี่ครับเรียบร้อย โคตรชิวครับจากที่ผมแบบ ไม่ผ่านอ่ะเกือบไม่ผ่านอ่ะเอออ่ะพอเราสามารถทำดาวได้เต็มแล้วเนี่ยทุกคนเราก็สามารถมารับของที่หีบสมบัติตรงนี้ได้ครับทุกคนอ่ะอันนี้คือหนึ่งเว้ยแล้วก็อย่างที่สองทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องแบบทำดาวให้ได้เยอะๆครับนี่ครับดาวมันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้ครับทุกคนซึ่งพอมันครบนะครับเราก็จะได้ตั๋วไปสุ่มกาชาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเออยิ่งเราทำดาวได้เยอะๆเนี่ยเราก็ยิ่งไปสุ่มได้แล้วก็มีโอกาสได้ตัวละครใหม่ แล้วทีมเราก็จะโหดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเกม Final Fate TD นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคนะผมชอบนะครับ เกมนี้คือมันดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมชอบการสุ่มกาชาไง เออพอสุ่มได้หรือสุ่มเกลือมันรู้สึกแบบ จิตใจมันฮึกเหิมอะครับทุกคนเออเพราะฉะนั้นผมก็อยากชวนเพื่อนๆมาเป็นชาวเกลือหรือว่าชาวโชคดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็นั่นเลยครับมาเล่นเป็นเพื่อนผมหน่อยละกันนะครับทุกคน โอเคแล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเจอเพื่อนๆในเกมนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายเย้